สวัสดีค่ะ แฟนๆกบพี่พีคพร้อมมอบความสุข ความบันเทิง ความฟิน และเสียงหัวเราะแล้วค่ะ
<laughs> เราข้ามมาที่จีนเนาะ ไหนพูดจีนสิ เอ๊ะพูดจีนสิ
ไม่ไหว
แต่เมื่อกี้พูดว่าอะไรนะ
ปวดฉี่
ไม่ใช่มันไม่ใช่ภาษาจีน เมื่อกี้ <laughs> เราข้ามมาที่จีนเนาะ ไหนพูดจีนสิ เอ๊ะพูดจีนสิ
ไม่ไหว
แต่เมื่อกี้พูดว่าอะไรนะ
ปวดฉี่
ไม่ใช่มันไม่ใช่ภาษาจีน เมื่อกี้
ขอบคุณค่ะที่ติดตาม อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ